คำศัพท์เกี่ยวกับโรงแรม スリッパ รองเท้าสลิปเปอร์ 下駄 รองเท้าเกี๊ยะ タオル ผ้าขนหนู 浴衣 ชุดยูกาตะหรือชุดคลุมอาบน้ำ シャワーキャップ หมวกอาบน้ำ 歯ブラシ แปรงสีฟัน 歯磨き粉 ยาสีฟัน シャンプー แชมพู コンディショナー ครีมนวด 石鹸 สบู่ ボディーソープ ครีมอาบน้ำ 洗顔フォーム โฟมล้างหน้า ヘアドライヤー ไดร์เป่าผม シャワー ฝักบัวอาบน้ำ ジャグジ ก๊อกน้ำ 温水器 เครื่องทำน้ำอุ่น お風呂 อ่างอาบน้ำ 洗面台 อ่างล้างหน้า 鏡 กระจก 便器 ชักโครก トイレットペーパー กระดาษชำระ